ทีนี้มีภาวะกล้ามเนื้อ
สะโพก
ตึงรั้งด้วย นะคะ เดี๋ยวหมอเช็คแรงดูนะกระดกนิ้วโป้ขึ้น กระดกนิ้วโป้เก่งไว้สู้กัน สู้กันโอ้
ต้าน
แรงไม่พอ คุณมาดู
ครับ
คือภาวะตอนนี้เขากดจนปกติแรงเราจะต้องมี นะกระดกขึ้นครับนี่ อ่อนเลย
กระดกไม่ขึ้นนะอาจารย์
แสดงลองกดดู
ปล่อยตามสบาย
คือกดจนเส้นประสาทเริ่มจะแย่แต่ยัง
เอาเก
เพราะฉะนั้นการรักษาเนี่ยไม่ใช่ไป ต้องจัดกระดูกต้องดึงหลังเขา ใช่ไหมต้องใส่เสื้อเกราะถ้าข้างนี้ยังไม่ดีต้องโดนผ่าแน่ๆไปนวดอย่างเดียวไม่ได้
ลองดู
นะกระดูกมันทรุดลงมาขนาดนั้น
ป้าลองทำลองเอง
แล้วเนี่ยเขาอ่อนแรงลงเห็นไหมไปกดนิ้วโป้ลองกดนิ้วโป้ของเราสิเราสู้ได้
ไปทำ
ตรงนี้ก็ดีตรงนี้
ต้องผ่าแล้วยุ่งแต่ตอนนี้ยังอยู่ในสภาวะที่จะฟื้นฟูได้
เก่ง